แป้งจะสุกใสสีเขียวอินทนิลแบบนี้เลยค่ะ หยอดลงไปในน้ำเชื่อมให้เป็นลูกๆเลยค่ะ แบบนี้ง่ายมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมอินทนิลขนมไทยทำง่าย เมนูขนมไทยที่ทำง่ายและอร่อยวัตถุดิบน้อย ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก็นำใบเตยหอมนะคะ เอามาปั่นให้ละเอียดแล้วก็เราก็กรองแต่น้ำใบเตยออกมาแบบนี้ค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของตัวขนมอินทนิลก่อนนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้น้ำใบเตยที่เราปั่นเอาไว้นะคะ น้ำตาลทรายและแป้งมันนะคะ ผสมทุกอย่างลงไปก่อนที่จะเอาไปต้ม เพราะว่าแป้งเนี่ยจะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ คลุกเคล้าให้น้ำตาลแป้งและน้ำใบเตยละลายให้เข้าเนื้อกันก่อน ตั้งแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางไปจนถึงอ่อน แล้วก็วางน้ำอินทนิลที่เราทำเอาไว้น้ำใบเตย แล้วใช้วิธีเคี่ยวแบบนี้นะคะ ไม่หยุดมือนะคะ เมื่อไฟเริ่มร้อนแล้วนะคะ แป้งจะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลย น่ากินมาก เมื่อแป้งสุกนะคะ แป้งจะสุกใสสีเขียวอินทนิลแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะดับไฟแล้วพักทิ้งไว้ให้เขาเย็นก่อน นี่ก็ตั้งหม้อน้ำนะคะ ทำในส่วนของน้ำเชื่อม ใส่น้ำสะอาดลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่ใบเตยหอมลงไปหน่อยนะคะ คนให้น้ำเชื่อมละลาย น้ำเชื่อมเดือดแล้วละลายเรียบร้อยนะคะ เราก็พักให้เย็นก่อนค่ะ เพื่อนๆชอบความหวานมากน้อยแค่ไหนเพิ่มและลดได้ตามความชอบเลยนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิราดนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบก็คือกะทิ1ถ้วย น้ำตาล ความหวานตามชอบเลยนะคะใส่เกลือลงไปเพิ่มความกลมกล่อม เพิ่มความหอมด้วยใบเตย เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่อยากให้ตัวกะทิแตกมันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟแรงค่ะ กะทิร้อนสุกทั่วแล้วเราก็ปิดไฟนะคะ พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อน ตอนนี้ตัวขนมแป้งอินทนิลของเราก็เย็นแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นแป้งเหนียวๆแบบนี้ เจ๊ปานก็จะเอามาใส่ในน้ำเชื่อมแบบนี้ค่ะ ตักเอาใบเตยออกก่อนนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะนำแป้งใส่ถุงแล้วเอามาบีบนะคะ เจ๊ปานมองว่ามันอาจจะทำได้ยุ่งยากกว่าจะเอาแป้งใส่ถุง เจ๊ปานจะใช้ช้อน2คันแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำสะอาด เรานำช้อน2คันมา ตักตัวแป้งนะคะ ค่อยๆตักแป้งทีละช้อนแบบนี้ แล้วนำมาใส่ลงไปในน้ำเชื่อมทีละช้อนนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สะดวกด้วย ทำได้1ช้อน ก็เอามาแช่น้ำเพื่อให้แป้งไม่ติดช้อนก่อนนะคะ แล้วก็ตักแป้งเหมือนเดิมเลย หยอดลงไปในน้ำเชื่อมให้เป็นลูกๆเลยค่ะ แบบนี้ง่ายมากเลย ทำแป๊บเดียวได้ขนมเต็มหม้อเลยค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ ขนมอินทนิลขนมไทยทำง่ายนะคะ วัตถุดิบน้อยแค่มีใบเตยกะทิ ใส่ตามชอบเลยนะคะ ปริมาณ หอมอร่อยมาก แล้วก็ราดกะทิเพิ่มความหอมมันนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ของเจ๊ปานสูตรแป้งน้อย มันจะหอมใบเตยมากๆเลยค่ะ นุ่มๆหนึบๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูขนมไทยทำง่าย วัตถุดิบน้อยด้วย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ